สำหรับเชฟทานน้ำเค้กไม่ใช่ปัญหาเลยใช่ไหมล่ะพราะคุณอบเค้กมาเยอะสิ่งสำคัญคือการตัดชั้นให้ถูกต้องและเจาะรูให้เท่ากันจากนั้นก็ใช้วิปครีมดยนปกติแล้วคุณสามารถหยุดตรงนี้ได้โอ้ยฉันลำลายหลายมุนแล้วอะไรยังไม่หมดอีกเหรอแลกอ้ก็ใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีก เคล็ดลับคุณสามารถซ่อนของขวัญไว้ข้างในได้ซึ่งเค้กจะชอบแน่นอนฉันพน,นันได้เลยว่าชัยชนะจะเป็นของคุณแค่ซ่อนไว้สลายไว้ก็ดีวิปครีมหนึ่งชั้นอะไรจะดีไปมากกว่านี้ยังไงก็ตามฉันก็จะเกี่ยให้มันเรียบเพื่อให้เค้กอยู่เท่ากันแต่เพียงเพิ่หมายไปกรอบนีเท่านั้นเต่อย่าลืมทิ้งชิ้นหนึ่งไว้ให้ฉันด้วยชิ้นที่มี m อ m ออยู่ข้างบนดูสวยและอร่อยขึ้นเยอะ <Yeah. S 2> ผมหวังว่าหลังสาวของคุณจะไม่หลงกลอุบายราคาถูกๆเช่นสมาร์ทโฟนเรื่องใหญ่เลยเธอแค่ต้องการทำเมีเค้กสวยๆอร่อยในวันเกิดของเธอเท่านั้นเองก่อนอื่นคุณต้องมาสมเป่งสาวๆทุกคนมีสูตรกันใช่ไหมถ้าไม่มีก็ดูและเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนั่นแหละมันเหนียวมากๆ เฟรมากเลยอย่าลืมเติมโกโก้ไปด้วยแค่นี้ก็ทำให้เค้กได้รสช็อกโกแลตที่หอมอร่อยแล้วโอ้สียังเป็นช็อกโกแลตอีกหรอนั้นสวยจังเลยน่าเกินสุดๆด,ดูสิแซกนายเคยเห็นแป้งช็อกโกแลตแบบนั้นไหมฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันฉันคิดว่าฉันเชียร์คุณย่าด,ดีกว่าฉันเข้าใจแล้วเค้กยังคงต้องอบ ยาแต่อะไรเลยล่ะเอาแป้งที่มือออกด้วยคุณย่าติดไฟเค้กชอบชโโ็อกโกแลตมากแต่เธอกับตัดสินใจไปไกลกว่านั้นว่าและทำเค้กจากแท่งชโโ็อกโกแลตที่เธอชอบอะไรนะมันไม่ใช่ความคิดที่ย่เลยนะมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอ๋อแค่นั้นหรอมไม่หรอกถึงเวลาเตาอบแล้วเฮ้ยแซกอย่าช้ามากมาแล้วเค้กจะต้องเข้าเตาอบ แซกนี่คือเตาอบและมันคือที่ที่นายอบเอกเอ๊ะมันทำงานยังไงนะเพราะฉันเข้าใจแล้วในเรื่องแบบนี้ประสบการณ์สำคัญอยูคำยาวไว้แซกคงจะตั้งอุณหภูมิสูงสุดไว้ทำให้เตาอบของยายพังใช่ไหมดาดาเค้กเสร็จแล้วดูวความมหัศจรรย์ของยายสิกินหอมสุด เค้กอดใจไม่ไหวแน่ๆว้าวแซก wow, ยังทำอะไรได้ดีๆอีกเยอะเดี๋ยวนะทำไมทำไมนายคิดว่าเค้กของนายไม่สุกทั่วนะอย่างน้อยก็ลองดูก่อนก็ได้ไม่เห็นไหมนะเขาตัดสินใจที่ไม่เพียงจะเพิ่มเวลาอบแต่ยังเพิ่มอุณหภูมิด้วยดีนะที่ยายไม่เห็นเธอยุ่งกับเค้กของเธออยู่หลานสาวจะต้องชอบของวันของคุณย่าแน่นอนเป็นเค้กับเค้ก โอ้ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นคุณย่าไม่สุดลับของเธอละลายแท่งช็อกโกแลตในน้ำร้อนฉลาดจังตอนนี้เธอสามารถทาช็อกโกแลตเหลวๆนบนัคเค้กได้แล้วอย่าลืมโรยหน้าด้วยลูกกวาดแสนอร่อยด้วยนะแล้วแซก,ก็จมอยู่กับเกมอย่างเต็มที่เขาลืมเรื่องเค้กไปเลยฉันหวังว่าเขาจะโอเคอ๋ไม่นะ แซกน่าสงสารเขาคงไม่เวลาที่จะซ่อมไรหรอกเช่หวังว่าเขาจะคิดอะไรบางอ,อ,อย่างทุกคนมีเค้กที่สวยงามมากแต่แซกมีแต่ฐานจากเตาอบแล้วจะทำไงล่ะเพราะเขาไม่ฟังผู้ใหญ่ไงของย่าทั้งอร่อยและสวยงามถูกต้องเขาไม่ความคิดสร้างสารรค์แซกท้านายตกแต่งเค้กไม่มีใครสังเกตถึงข้อบอกพร่องอันนี้หรอกตอนนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนายแพ้ อย่าลองให้เลยเค้กถึงเวลาที่ต้องเลือกเค้กว่าใครอร่อยแล้วอย่างที่เธอเห็นทุกคนพยายามกันอย่างมากยกเว้นแซกก็แค่ชค็อกโกแลตที่สุกเกินไปและเปลือกที่ไม่กีเลียมแต่แหล่งน้อยลองหน่อยก็ได้ทำได้ดีมากเอา้าขอโทษที่ทำให้เธอเป็นอย่างนี้เออไปกันต่อดีกว่าเค้กของคุณย่าดูน่ากินมากลองดูสิ อร่อยเหมือนที่มันเป็นไหมหรือว่าอร่อยกว่านั้นอีกเห็นได้ชัดว่าคับเคก้กออกมาดีมากมาดูกันว่าเชฟจีน่าเตรียมอะไรบ้างเคก้กของเธอก็ดูอร่อยมากเลยนะว่าเธอคิดว่าไงล่ะอ๋อเข้าใจแล้วไม่มีอะไรเลยปากของเธออิ่มสุดๆยังไงก็ตามเธอไม่เห็นอะไรหรนะะอานในที่สุดเซอร์ไพรส์ส <Wow! S 1> ว้าวไอโฟนรุ่นใหม่เอี่ยม ปดน้ำเค้กแบบนี้มาอีกหน่อยเธอะเราเนาคาว่าเธอถายรูปออกมามันจะเจ๋งแค่ไหนและมีคุณสมบัติอื่นๆอีกไหมเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีเกมหนึ่งเจ๋งเพียบทีน่าเจ๋งสุดๆเลยไม่แบลกใจที่เค้เลือกเธอเป็นผู้ชนะในการแข่งขันวันนี้เลยโอเคเค้ตอนนี้เธอต้องการแสไวใช่ไหมฉันเห็นด้วยแม้แตดแซกยังอยากทำเลย มันง่ายมากๆสําหรับเชฟคุณย่ายอมรับเถอะคุณทาแซนด์วิชให้หลานสาวไปกี่ชิ้นแล้วหลานสาวยังเอาไปที่โรงเรียนด้วยซ้ําถ้าฉันเป็นเคสฉันจะเลือกอแซนด์วิชของย่าอย่างไม่ลังเลเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะย่าเป็นคนปิ้งขนมปังโอ้โหวิธีนี้รสชาติดีกว่าเป็นร้อยเท่าแซกทำไมนายนั่งู่เฉยล่ะช่วยหน่อยทำได้ดีมาก ว้าวคุณยา่าพาสต้ามีกลิ่นหอมมากเลยแซกอยากลองชิมดูหน่อยอร่อยมากแซกมนะทำอะไรนะ่ะน้ำสำหรับแซนด์วิชโอเคคุณยา่าลืมมันไปไเถอะคุณไม่ได้เห็นพาสต้าแบบนี้มานานแล้วทำอะไรที่ดีต่อสุขภาพมากอเกินี้ให้เคสดีกว่าทำไมไม่ลองทำแซนด์วิชผักล่ะฉันว่าคุณยานะ่าในชอบนะแตงกวาไม่เืเทศผักกาดหอมหอมเพื่อสุขภาพทั้งนั้น สาวสาวชอบแน่นอนเฮ้ยทีน่าฉันทำถูกกติกาใช่ไหมโอเคมาดูกันว่าสาวสาวชอบแซนด์วิชแบบไหนเอเจอหั่นหนาเกินไปหรือเปล่าฉันว่าฉันเข้าใจแล้วมันไม่สำหรับการคูดแสดงให้ฉันเห็นว่าใครไม่ชอบชีสฉันไม่รู้จักใครที่ไม่ชอบชีสเลยนะทีน่านี่เป็นไพ่เด็กของเธอเลย นี่คือเคล็ดลับอะไรเนี่ยการระบายสีชีสด,ด้วยสีผสมอาหารหรอดูดีนะแต่อะไรเนี่ยยังไม่หมดคนแดเหรอเขคอยากํำชีสหลากสีสันหรอเนี่ยแม้แต่ฉันก็ยังไม่รู้เลยแม่พิมนั้นไปทำอะไรตัดเป็นหูปหัวใจฉันจะทำสายไหมแบบนี้ให้แฟนของฉันอร่อยและน่ารักชาลองฉันกำลังจะจดบันเทึกวางชีสออกไปแล้วทำให้มันดูเหมือนสายลุง ตอนนี้ถึงเวลาปิ้งแซนด์วิชแล้วว้าวดูเหมือนคุณย่าจะตกใจใช่แล้วเพราะทีน่าไม่ใช่แค่คนทำอาหารแต่ยังเป็นปรมาจารย์ของงานฝีมือของเธอด้วยดังนั้นมาุ่มหมัวใจไว้บนผักกาศหอมคุณย่าไม่ตกยุกหรอกอ๋อทีน่าหนาวๆขึ้นแล้วว่าแซนเ์วิชเพื่อสุขภาพอยู่ไม่ได้แค่ใส่แฮมลงไปหน่อยถ,ถ้าคุณกล้าใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปด้วยดีขึ้นไปอีก อร่อยมากแซนวิชเหรอตื่นได้แล้วแซกทุกคนทำแซนวิชกันหมดแล้วหนก็มมยุ่งแต่กับการกินเนยทั่วนั่นคือสิ่งที่จะช่วยในได้เนยถั่วมากขึ้นขนมปังน้อยลงแต์วิชของนายก็จะอร่อยที่สุดแต่ในทั่วกับขนมปังยังไม่พอเพิ่มกล้วยเข้าไปอีกแ๊เะเลย แล้วเพื่อให้ขนมปังมีเปลือกที่อร่อยที่สุดนายแต่สินใจที่จะเป็นขนมปังหรอด้วยเตาลี่เนี่ยนะเออมันแปลกจังคุณย่าช่วยเขาหน่อยคุณย่าคิดว่าวิธีนี้จะได้ผลไหมไอ้กลิ่นอะไรนะ่ะกลิ่นไม้แซกนั้นมาจากเตาลี่ของนายตอนนี้เชื่อแล้วหรอนายได้รับคำเตือนแล้วเตาลี่ไม่ควรจะอยู่ในครัวแซกนายต้องระวังมากกว่านี้อย่ากังวลเลยนาะยยังมีโอกาสอยู่ าฉันเป็นเคสฉันก็คงจะสับสนไปหมดทุกอย่างมันดูน่าอร่อยไปหมดเลยยกเว้นแซนด์วิชของแซกแต่มันก็น่าจะอร่อยนะเเคสถ้าเป็นฉันฉันก็คงจะไม่เอาอ่ะเอาแค่คำเล็กๆพอไม่เห็นหลอกความกลัวที่เลวหลายที่สุดของฉันเป็นจริงแล้วมันดูกันว่าคุณย่าจะเสพภายดรวยอะไรแะแหละที่ฉันเรียกว่าแซนด์วิช เคสฉันเห็นด้วยว่าเธอเห็นด้วยกับฉันแต่เธอยังมีแซนวิชของทีน่าอยู่ข้างหน้าว้าวมันสดใสามากทั้งในเธอจะพรกับสีสันใยลุ่ทั้งหมดเจ๋งมากเลยและอร่อยเหลือเชื่อด้วยฉันขอชิมหน่อยได้ไหมต่ดูเหมือนว่าแซนวิชของคุณย่าจะไหลสุดขอโทษนะทีน่าคุณย่าเป็นแชมป์แต่สักวันเดี๋ยวเธอก็โชคดีแหละ ชัดเจนว่าความอยากอาหารมาพร้อมกับการกินตอนนี้เธออยากกินหมีช็อกโกแลตเหรอเหมือนเป็นของใหม่เลยคุณย่าฉันเลียร์ให้คุณยู <Yeah. S 1> แต่แซนก็มีไอเดียแล้วเพื่อให้เป็นจริงเขาเลือกที่จะใช้คุกกี้โอรีโอแต่ก่อนนื่นเขาต้องเอาคคีมนที่อยู่ระหว่างครึ่งออกก่อนมันอร่อยมากต่อไปเขาต้องบอดคุกกี้ให้ดี พย,ยายามอย่ากินเองนะแม้แต่ฉันจะอดใจไม่ไหวก็ตามจากนั้นแซกก็ตัดสินใจเลือกนิโถล่าทางเลือกที่แน่นอนแต่ต้องชิมก่อนเผื่อว่ามันจะเสียโอ้เอ,อ,อต้องผสมให้เข้ากันกับเศษโอรีโอเพื่อให้เป็นก้อนเหนียวเหนียวคุณย่าอย่าตกเทรนนะแม้แต่แซกก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดีได้เลย ส่วนตัวแล้วฉันแนะนำว่าทุกคนใส่นิโอล่าลงเขาจะทำให้แป้งมีรสชโคโค็อกโกแลตมากขึ้นและอร่อยขึ้นด้วยตอนนี้องนวดแป้งให้ละเอียดและทำอย่างนี้ต่อไปก็คงใช้เวลานานมากถ้าเป็นฉันฉันจะใช้เครื่องผสมเธอก็ทำแบบนั้นเหมือนกันคุณยากขนาดจริง แต่แป้งของทีนะก็เสร็จแล้วยังขาดอะไรอีกไหมโกโก้เป็นความคิดที่ดีหมีมีสีน้ำตาลตามธรรมชาติอยู่แล้วแซกกำลังทำตามอยู่ส่วนผสมช็อกโกแลตโอรีโอและนูเทลล่าของเขาพร้อมแล้วตอนนี้เขาต้องปั้นมันให้เป็นรูปหมีแซกไหนไม่รู้วิธีการปั้นเลยหรือจะทำอาหารก็ได้ดูผู้เฒ่าผู้แก่เราเรียนรู้ไป แป้งแพนเค้กของคุณย่าเกือบเสร็จแล้วแค่เทใส่ขวดเพื่อให้บีบลงในกระทะให้ง่ายขึ้นภายในภายหลังว้าวสวยงามมากสุดยอดไปเลยหมีนายกินได้เจิงเค้จะต้องดีใจสุดๆแน่แลกเรียนแบบเคแลับของคุณย่าและตัดสินใจทำตาให้หมี จากลูกกวาดมันจะอร่อยแบบเบอร์รี่ของยายไหมทีน่าเธอทำอะไรอยู่นะ่ะมีหน้าจยตัวใหญ่ขึ้นนะน่าเห็นด้วยตอนนี้จะต้องอบด้วยที่จุดไฟว้าวเปลวไฟต้องแบบนี้แหละฉันชอบว้าวฉันชอบมากเลยโอ้ไม่นะเชฟลืมไปว่าแป้งจะใหญ่ขึ้นทีน่านี่เป็นความผิดพลาด โชคไม่ดีเลยไม่เป็นไรทีนะ่าเธอเคยผ่านจุดนี้มาก่อนว้าวมีทุกตัวน่ารักมากเลยย่าเว้นตัวที่ทีน่าทำมันน่าขนลุกนิดนึงอย่างน้อยมันก็อาจจะอร่อยก็ได้อะไรนะเธอกกับไม่ได้ด้วยซ้ํำหรอเธอจะกินมันยังไงเนี่ยดูเหมือนว่าเธอจะกินมันไม่ได้อย่างน้อยมีของคุณยาทำให้เธออารมณ์ดีขึ้นนี่มันคือแผนเค้กรูปหมีน่ารักจังเฮ้ยค่อยๆอยกินสิ มันหมดหมดแล้วโอเคต่อไปก็เป็นมีของแซกว้าวมีช็อกโกแลตเหลือเชื่อเลยแซกขอแสดงความยินดีกับนายด้วยชัยชนะเป็นของนายฉันกลัวว่าแซกจะไม่โชคดีในครั้งนี้ไปนะเนี่ยชัยชนะเป็นของนายคุณย่าก็เป็นผู้แพ้ที่ดีสวัสดีทุกคนพร้อมที่จะคว้ารางวัลสุดเจ๋งหรือยัง เจ้านี่ต้องเก็บไว้นในกล่องที่ปลอดภัยเลยใครเดาได้บ้างว่าข้างในมีอะไรนั่นแหละไอโฟนใครวาดรูปที่สวยที่สุดในรอบแรกจะได้ไอโฟนรุ่นใหม่และไม่ใช่ไอโฟนธรรมดานะเป็นไอโฟนสีทองแล้วคุ้มไหมล่ะที่จะต่อสู้สนันรางวัลวันนี้แน่นอนสิฉชนเห็นหน้าส,สาวแล้ว ดวงตาของพวกเธอเป็นไปด้วยประกายไฟแต่ตอนนี้ก็มาถึงส่วนที่ง่ายเธอแค่ต้องวาดนั่นแหละเริ่มเลยลูซี่ฉันเข้าใจนะว่าเธออยากได้มากแต่ฉันกลัวว่าสีเหลี่ยมสีดำนั้นจะไม่ช่วยให้เธอได้มานะนั่นเป็นการลอกเลียนแบบชัดๆเจสันเป็นศิลปินตั้งแต่เกิดตัดสินจากสีของเธอแล้วเราก็ได้เจอกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นหนึนน่งใจวานี่คือภาพสามมิติของสําหรับเธอคุณน่าเสียดาย ทุกคนวาดรูปได้ดีมากส่วนของฉันนันไม่ออกหมดเลยแต่ฉันควรจะทำยังไงล่ะเนี่ยมีทางเดียวเท่านั้นภาพภาพของเธอนะั่นไม่สามารถเป็นภาพดีที่สุดได้ขอให้เป็นภาพที่ย่ที่สุดละกันเพื่อจุดประสงค์นี้ฉันต้องทำลายภาพของคนเดยนทั้งหมดมาทำลายกันได้เลยแล้ลูซี่นะั้นไม่สามารถถูกหลอกได้ง่ายๆเธอคาดหวังสิ่งนี้ไปแล้วดังนั้นเธอจึงเตรียมสิ่งของมา ระวังเมือของเธอนะซินดี้โอ้ยฉันนึกไม่ออกเลยมันเจ็บปวดขึ้นไหนาการตอบสนองที่ไม่สมส่วนเธอแค่ต้องการที่ทำลายภ้าของเธอสูซี่สูซี่เธอควรที่จะอ,อดทนมากกว่าน,นี้นะฉันกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ยซินดี้และสิ่งที่เธอต่อสู้มาแล้วไม่ต้องห่วงซินดี้เธอยังมีโอกาสที่จะชนะอย่างที่อทำอยู่หากเธอพยายามไว้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ไอฟโฟนสีทองกับคริสเตอร์สีทอง อย่าเล่นไม่ใช้มันนะคุณบ้ามากที่ไม่มีใครคิดแบบนี้เอาล่ะซินดี้เลยๆผู้ชายชนะดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายที่เห็นพอเธอจัดการมันได้แล้วฉันเคยได้ยินว่าที่ไหนสงแหงในสมัยโบราณพวกเข้าใช้ผงสีทองซินดี้ก็คงจะตัดสินใจเช็คภูมิปัญญาของคนโบราณไอโฟนสีทองสลับซินดี้สีทองเหรอโอ,โอเคหมดเวลาแล้วได้เวลาห่อของขวัญและนำเสนอผลงาน เซนดี้กิสเตอร์หายไปไหนหมดถ้าไม่มีกิสเตอร์ไอโฟนสีน้ำเงินของเธอก็ไม่เหมือนเดิมต่อไปขอโทษนะเดี๋ยวเธอพลาดปลาไปเจสนั้นใช้แนวทางที่แปลกได้อย่างเห็นชัดแต่อย่างที่พวกเขาบอกกันก่อนจะแก้ไขปัญหาคุณต้องแน่ใจก่อนว่าเงื่อนไขของปัญหาคืออะไรเธอวาดตุนเสฟแต่เธอก็ได้วนันซึ่งเปล่ามด้วยแลวรู้สิว่าอะไรไปล่ะ เริ่มจากสี่เหลี่ยมสีดำและตอนนี้มันเป็นผลงานชิ้นเอกจริงๆครับไอฟโฟนสี่ช่องจากมุมขวาด้านหน้าเธอสมควรที่จะได้รับรางวัลน,นี้อย่างแน่นอนลูซี่ <c oughs> ฉันเข้าใจความติด้นของเธอนะสุดยอดเลยฉันก็คงอยากได้มันเหมือนกันแม้แต่ว่าฉันจะไม่แนะนําให้ปล่อยไอฟโฟนก็ตามเธออาจจะทํามันหายไม่ได้ง่ายๆทํามการคนรอบแบบนี้ดูเหมือนว่าจะมีการทะเลาะกันแฮะโอ้โน oh, <no. S 1> ้อตู้เซฟถูกล็อก มีใครรู้รหัสไหมลูซี่จะรู้ได้ไงล่ะนันแหละมันไม่ได้จะทำกันแบบนี้นะเพื่อนโอเคลูซี่ขอโทษทีไม่ได้นั่งใจทุกคนพร้อมสำหรับรอบที่สองแล้วหรือยังเธอคงดาวไม่ออกหรอกว่าเราเตรียมรางวัลอะไรให้พวกเธอต้ <c oughs> องมาคุณจะได้อคอนโซลฮ e นโดรุ่นใหนม่ล่าสุดแจงบลล่าดีไหมล่ะชอบไหม ฉันรู้แล้วอย่างที่พวกเธอเห็นรางวัลของพวกเรานั้นไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้นแต่ยังมีประโยชน์ด้วยค <Awesome. S 1> อนโซลนั้นมีเกมดีๆมากมายตัวอย่างเช่นเซลดาอย่างไรก็ตามฉันต้องลองดูแล้วเวลากำลังผ่านไปทุกคนต้องเริ่มทำงานเริ่มวาดกนันเลยฉันจะเล่นโอจ้จริงๆฉันหมายถึงตรวจสอบคุณภาพของรางวัลนะสาวๆมีแรงจูงใจในการสร้างผลง,งานชิ้นเอกแต่อย่าลืมว่า เธอต้องสร้างผลงานชิ้นเอกของเธอไม่ช่ดเดือยแอบดูกันว้าวซินดี้กำลังแสดงให้เห็นถึงความเร็วที่เหลือเชื่อเดี๋ยวนะ่นเกิดอะไรขึ้นกับลูซี่ดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันจะน้อยลงไปคนนึงโอกาสของคนอื่นๆก็เพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้ทุกคนเองคิดที่จะกำจัดผู้เข้าแข่งขันกันแล้วถ้ามีเพียงแค่ภาพเดียวใชยชนะนั่นก็การันตีเจสเข้าใจทันทีและเป่าช็อคใส่หน้าซินดี้ ผลก็คือทุกสิ่งที่ซินดี้วาดมาน้ำพังไม่หมด oh, <no. S 1> แล้วเวลาก็ผ่านไปฉันไม่รู้ว่าเธอจะทำพันหรือเปล่าเออเรซี่ตื่นแล้ว oh, <my> และพร้อมที่กลับเข้าสู่การต่อสู้ก oh, <my> าลังร้อนและอู่กันเลย oh, <my> หมดเวลาแล้วถึงเวลาที่จะนำเสนอผลงานของเธอต่อเจ้าภาพที่เข้มงวด เขาคงไม่อยากจะทําอะไรตอนนี้เขาหมกมุ่นกันไปสุสาถ้าฉันเป็นเธอฉันจะใช้ประโยชน์จากเวลาพิเศษนี้นะแต่พวกเขาตัดสินใจที่เล่นอย่างกุฎิธรระยึดมั่นตามกด <c oughs> เอาละการที่มีช็อคกระแทกบนหน้าก็ทําให้ใครตื่นกันหมดแล้ว <c oughs> ถึงเวลาที่ต้องตรวจแล้วแสดงมาลูซี่ขอโทษนะเดี๋ยวความยุ่งเหยิงน,นั้นไม่มีทางชนะหรอก <c oughs> ต่อไป นดี้พร้อมสร้างสรรค์บางอย่างในสไตล์ของเธอ e x p กเพ t i o n i s m แต่กลับกลายเป็นว่า s c a b b o l s c a b b o b มากกว่าเอ่อฉันไม่เข้าใจเหมือนกันเธอลืมวิธีการวาดรูปไปหมดแล้วเหรอโอ้เจสของเธอนั้นดูเจ๋งมากคอนซอดูเหมือนจริงจริงรางวัลตกไปเป็นของเธอฉันคงไม่คิดว่าจะมีใครโต้ยแยงได้ขอให้สนุกกับการเล่นเฮ้เธอกำลัไงไปไหนเนี่ยหันหลังกลับมา อีกแล้วโอ้ไม่ใช่อย่างงี้มองทางด้วยเออเดี๋ยวดูเหมือนใครบางคนกำลังจะหลงแล้วเล่นกันไปเ <c oughs> จสล้มลง,ลงแต่ก็ไม่ยอมแพ้แล้วยังคงเล่นต่อไปว้าวใครจะคิดละ่ะเหมือนเจสจะติดวิดีโอเกม <c oughs> ลรางวันต่อไปจะไม่ทำให้เธอผิดหวังเช่นกันไมยครโฟนสีทองสวยงามและดัง อนนี่จะแสดงให้เห็นว่าพวกเธอสามารถทำอะไรได้บ้างด้วยสมบัติน้ำค่านี้ลูซี่เธอเห็นไหมว่ามันดังแค่ไหนมันสามารถทำให้เสียงใครก็ได้โดดเด่นขึ้นมาแล้วใครอยากจะเป็นดารามึงล่ะบราเวอรแอนดี้เอาอีกแล้วไมโครโฟนนั้นยอดเยี่ยมนี้จะมอบให้กับผู้ที่ว่าได้ดีที่สุดไปกันเลย <Okay. S 1> ดูเหมือนว่า ดูซิต้องการที่เซอร์ไพรส์พวกเราดูสิเธอใช้สองมือในการวาดรูปว้าวด้วยความเร็วขนาดนั้นน่าทึ่งมากเฮ้ยสาวๆอย่าตกเป็นรองเลยแต่จำไว้ด้วยว่าความเร็วไม่ใช่ทุกอย่างแอนดี้กำลังจะประเมินคุณภาพเช่นกันและถ้าคุณภาพไม่ได้เธอสามารถทำลายภาพวาดของเพื่อนเธอได้เหมือนกันดังือนว่าเจสจะต้องการที่เล่นสกปบอกนี้ ต่คราวนี้กับลูซี well ่เธอคว้าปากการมจิกมาเพิ่มหายใจลึกๆแล้วลูซี่หลบไปเจสพร้อมนี้จะต่อสู้จนถึงที่สุดแต่ลูซี่ไม่ยอมเช่นกันเธอใช้วิธีการเบี่ยงเบนความสนใจและเฮ้ยเจสดูนั่นสิเฮ้ยระวังนะและภาพวาดของเจสก็ดูดทำลาย ว้าวปรากฏว่าลูซี่ไม่เพียงแต่เป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังเป็นปรมาจารย์การการพับกระดาษด้วยน่าเสียดายเจสใครหละที่ต้องโทษใครเป็นคนเริ่มก่นอนเพราะในขณะที่เพื่อนของเธอได้กำลังกวนกันอยู่เซนดี้นั้นไม่เสียเวลาเลยดูไมโครโฟอนนี่สิเธอว่าที่เหมือนจริงมากดูเหมือนว่าทุกคนนั้นรู้ว่าใครจะชนะในรอบนี้เชสันคิดท่าทางที่ดีได้ยอดเยี่ยมมากถ้าเธอว่าไมโครโฟอนไม่ได้เธอก็สามารถที่ทำเองได้ กระดาษตัดเป็นวัสดุที่ดี <c oughs> เธอแค่ต้องตกแต่งมันเท่านั้นผาเอาเวลาหมดแล้วถึงเวลาที่จะต้องนำเสนอรูปภาพต่อคณะลูกขนาาุนกันแล้วข <c oughs> อโทษนะลูซี่แต่ภาพวาดของเธอนั้นดูไม่เหมือนไมโครโฟอนเท่าไหร่เลยไม่เห็นมีอะไรสำคัญเลย <c oughs> เธอควรที่ละลายที่นำเสนอ,อนี้เลยนะแต่ไมโครโฟอนของแจสนั้นโอ้สุดยอดมากเหมือนว่ามันจะเป็นสามมิติด้วย มันยอดเยี่ยมมากทำไมไม่ได้ทำแบบยาแบบนี้ขอโทษจริงๆนะไม่มีรางวัลสำหรับเธอซินดีล้ล่ะโอ้ยอันนี้นี่อีกอย่างหนึ่งเลยเธอสามารถสร้างผลงานชินเอกที่แท้จริงเลยระหว่างนั้นแสดงความินดีด้วยและรางวัลอลัมครับตกไปเป็นของเธอร้องอะไรสักอย่างสิโอไม่นนะอย่าร้องเลยอย่าพูดดีกว่าชีวิตไม่ได้เตรียมเรามาไว้สำหรับสิ่งนี้ใครก็ได้เอาไมคครโฟนของเธอไป ฉันคิดว่าแอนดี้เสียใจสำหรับการเลือกลงวันนี้แล้วแหละ